มีดพกสั้นเดินป่า FBIQQ นะครับรุ่น 04 นะครับเล่มนี้สินค้าพร้อมปลอกน้ำหนักรวม283 กรัมนะครับผมเกือบ3 ขีดนะครับ สินค้าพร้อมกล่องสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม รุ่นนี้ชื่อรุ่นว่า 04 นะครับ สินค้าพร้อมซอง Kydex นะครับผมมีติ๊กล็อกพร้อมพกพานะครับ2ล็อก2ชั้นนะครับผม ปลอกแข็งเข้ารูปนะครับเขย่าไม่มีหลุดแน่นหนาแข็งแรงรับประกันนะครับผมดึงออกได้ทันทีนะครับ นี่ครับเข้าล็อกเป๊ะๆนะครับผม สวยแน่นอนนะครับรุ่นนี้ทรงนี้ครับชื่อรุ่นนี้รุ่น 04 นะครับ ยาว 8 นิ้วนะครับ ใบมีดเหล็ก 9CR นะครับ 18 MOV นะครับเคลือบผิวกันสนิมนะครับผมทั้งเล่มนะครับ ความยาวใบมีดอยู่ที่ 4 นิ้วกว้าง 1.2 นิ้วสันหนาอยู่ที่ 5 มิลนะครับผม ตรงนี้เป็น break point กันลื่นนะครับ เหล็กชิ้นเดียวตลอดทั้งเล่ม full tang นะครับ แข็งแรงแน่นอนนะครับผมใช้งานหนักได้นะครับ ด้ามจับเป็น G10 เกรดพรีเมียมนะครับ หมุดเลสสีดำ2ตัวนะครับผมแบบประกบนะครับหนาๆเลยนะครับผม สันท้ายทรงแหลมนะครับ สามารถใช้ทุบได้นะครับ มีรูร้อยเชือกนะครับ สวยนะครับเล่มนี้นะครับ FBIQQ นะครับรุ่น 04 นะครับผม ของแท้นะครับสวยแน่นอนคมจัดจ้านนะครับ แบรนด์นี้เรื่องความคมนี่ไม่ต้องห่วงนะครับผมคมหวานเจี๊ยบทุกเล่มนะครับ คมจริงนะครับรับประกันความคมให้ทุกเล่มนะครับผม ราคาเบาๆนะครับเล่มนี้นะครับ600 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ สินค้าพร้อมซอง Kydex สวยๆอย่างนี้เลยนะครับผม ชื่อรุ่นว่า 04 นะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะครับ ทิ้งช่องทางติดต่อสั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับผม มันจะมีลิงก์ให้กดนะครับ กดแล้วจะเพิ่มเพื่อนอัตโนมัติทางไลน์นะครับผม หรือจะ add ไลน์นะครับ @manhk นะครับ manhk มีแอดนำหน้านะครับผม ถ้าไม่เล่นไลน์ก็โทรมานะครับ 0990213034 โปรดระบุชื่อรุ่นที่จะสั่งซื้อนะครับ ถ้าจะโทรมาสั่งซื้อนะครับผม รุ่นนี้ FBIQQ รุ่น 04 นะครับผม ราคา 600 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ทรงสวยนะครับ ใครชอบทรงนี้จัดไปนะครับผม ผมมีของมาแค่ 10 เล่มนะ หมดแล้วหมดเลยนะครับผม รอของนานนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จะนำมีดสวยๆมาแบ่งปันให้ทุกวันนะครับ สวยคมกริบนะครับ พร้อมซอง Kydex มีกล่องให้อย่างดีนะครับ เกรดพรีเมียมแน่นอนนะครับผม ปลอกแน่นหนานะไม่มีหลุดผมรับประกันให้ทุกเล่มนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับ แล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ